ซึ่งท่านนายกอนุทินย้ำชัดว่ารัฐบาลก็เตรียมจัดสรรงบประมาณเร่งด่วนสำหรับการฟื้นฟูหลังน้ำลดนะครับโดยคำนึงถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวที่รับความเสียหายจากสถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้นะครับก็คือหลายจังหวัด
ครับ
นะครับแต่ว่าคนอาจจะรู้จักหาดใหญ่เยอะหน่อยก็เลยให้ความสนใจแต่ว่าจริงๆเนี่ยคือหลายพื้นที่หลายอำเภอหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะครับซึ่งท่านนายกยืนยันการแก้ไขและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมการปฏิบัติบางอย่างเนี่ยมันก็ด้วยสภาพพื้นที่แล้วก็ด้วยปริมาณน้ำเนี่ยมันเยอะจริงๆนะ
อา ครับ ครับ อืม
คือผมดูในสื่อบางคนเขาบอกในรอบสามร้อยปีเลย ที่มีปริมาณน้ำเยอะขนาดนี้
อืมๆ ครับ
นะครับทำให้การบริหารจัดการก็อาจจะมีปัญหาอาจจะมีขลุกขลักบ้างนะครับแต่ว่าทุกฝ่ายก็ร่วมด้วยช่วยกันอย่างเต็มที่ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับโดยเฉพาะพี่ๆจิตอาสาอาสาสมัครต่างๆเนี่ยโอ้โหอันนี้ต้อง
ครับ อืม
ต้องยกทั้งใจให้เลยนะ
ครับ
เรียกว่ารวมพลังกันอย่างเต็มที่และตอนนี้ก็ต้องมองไปสู่การฟื้นฟูแน่นอนเงินเยียวยานะครับก็จะเร่งดำเนินการอนุมัติเงินเยียวยาให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่รวมถึงการส่งเสริมในเรื่องของอาชีพ
ครับ
การกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ซึ่งมันก็ต้องผมว่ากระทบกันอีกหลายเดือน
ครับใชๆ
หรือว่าอาจจะเป็นปีก่ว่าจะมากลับมาเข้ารูปเข้ารอยเหมือนเดิมตรงนี้รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ๆ ครับ
ก็เดินหน้าทุกอย่างควบคู่กันไปแล้วก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่นะ
ครับ
บริษัทห้างร้านต่างๆนะครับพี่ๆอาสาสมัครต่างๆนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนที่อยากจะร่วมบริจาค
ครับ อืม
นะครับก็สามารถบริจาคได้นะ
ครับ
โดยหลักการสำคัญก็คือไปที่อำเภอหรือว่าที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด
ครับ
ก็จะเป็นศูนย์กลางในการเปิดรับบริจาคสิ่งของเพื่อนำไปส่งเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้รวมถึงถ้าเป็นเงินก็โอนตรงเข้าบัญชีเลย
ครับ
ก็มีหลายบัญชีนะทั้งของเอ่อสภากาชาดไทยเนี่ย
อืม
ของทางรัฐบาล
ครับ
นะครับท่านก็สะดวกทางไหนก็ไปบริจาคไปช่วยเหลือทั้งนั้น
เห็นว่ามีในพื้นที่ เอ่อ ในเครือข่ายของทางกรมประชาสัมพันธ์เราด้วย
ครับผม
นะครับ
ก็ทางสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่
ทั้ง
หนึ่งถึงแปด
ครับ
นะครับก็คือมีอยู่ เรียกว่าทั่วประเทศ
ครับ
นะครับอย่างเขตเจ็ดเราก็อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี
ครับ
ถ้าที่กรุงเทพเนี่ยก็ที่กรมประชาสัมพันธ์หรือว่า
ครับ
NBT ก็เป็นอีกศูนย์กลางในการเปิดรับบริจาคคือบางคนอาจจะไปทางอำเภอหรือว่าไปศาลากลางมันอาจจะไม่สะดวกแต่ว่าใกล้หน่วยงานของกรมประชาสัมพันธ์
ใช่ อาๆ ครับ
ท่านเชิญได้เลยนะหรือว่าที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดทุกจังหวัดก็ได้
ได้เลย ได้เลย ครับ
หรือว่าสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทุกจังหวัดก็ได้หมดเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็จะนำไปรวบรวม
อา รวมกันใช่ครับ
กับทางจังหวัดแล้วก็ส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยต่อไป
อา เอาเป็นว่าหลัก ๆ ในภาคกลางของเราก็จะมี สอง แห่งในส่วนของกรมเนาะคือที่จันทบุรีก
ครับ อืมั
บที่กาญจนบุรี
ครับ
คือสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ เจ็ด กับ แปด
ครับผม
นะครับผม แต่อย่างคุณต้นบอกหน่วยงานใกล้พื้นที่ ไปหาไปเทใจกันได้
ใช่หมดพอสุดท้ายของทุกอย่างก็จะนำไปรวมกับทางจังหวัดโดยมหาดไทยแล้วก็ทางพี่ๆทหารเนี่ยก็จะเป็น
นะครับผม ฮะ
center หลักในการรวบรวมสิ่งของบริจาคแล้วก็นำไปมอบให้กับพี่น้องชาวภาคใต้
ครับ
นะครับ